เมื่อวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานเกษตรจังหวัดมุกดาหาร ร่วมกับสำนักงานเกษตรอำเภอดอนตาล ดำเนินการจัดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงเรียนนาหว้าประชาสรรค์ ตำบลนาสะเม็ง อำเภอดอนตาล จังหวัดมุกดาหาร ภายในงานวันนี้ได้รับเกียรติจากนายวรญาณ บุญราช ผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ และมอบปัจจัยการผลิตให้แก่เกษตรกร พร้อมทั้งเยี่ยมชมบูธของหน่วยงานต่างๆ โครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ จัดขึ้นเพื่อให้บริการแก่เกษตรกร ในการแก้ไขปัญหาด้านการผลิตทางการเกษตรได้อย่างรวดเร็ว และสอดคล้องกับความต้องการของเกษตรกรในพื้นที่ ซึ่งมีการบูรณาการความร่วมมือระหว่างหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ภายในงานมีกิจกรรมการให้บริการทางวิชาการ และการถ่ายทอดเทคโนโลยีทางการเกษตรแก่เกษตรกร ทางด้านพืช ปศุสัตว์ ประมง พัฒนาที่ดิน เป็นการกระตุ้นให้เกษตรกรตื่นตัวและยอมรับนวัตกรรมใหม่ๆได้เป็นอย่างดี รวมถึงสามารถช่วยแก้ไขปัญหาด้านการเกษตรได้อย่างทันท่วงที โครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ จังหวัดมุกดาหารในครั้งนี้ นับเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ช่วยสนับสนุนและส่งเสริมเกษตรกรในพื้นที่ ให้สามารถเข้าถึงองค์ความรู้และเทคโนโลยีทางการเกษตรได้อย่างทั่วถึง